เฮ้ฝรั่ง เฮ้พอดี สวัสดีจ้า เพื่อนๆ อันนี้ก็มา camping นะคะ พักอาหารเที่ยงนะคะ มาม่า มาม่ากับกาแฟนะคะ วันนี้มาหาเห็ด ตอนหาเห็ดก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ได้เห็ดแค่นี้เองค่ะ นี่จ้า เราอยู่สถานที่ป่านะคะ ไม่มีใครเลย มีรถจอดอยู่คันเดียว คือรถของพวกเรานะคะ นี่ค่ะ เตาปิกนิก camping <laughs> พี่น้องอากาศดีมากจ้า นี่จ้ะป่าสวยงามนะคะ แต่ไม่มีเห็ดนะคะ เราเดินหาจนทั่วแล้วนะคะ โอ้แต่ก็คงจะไม่ทั่วทั้งหมดหรอกนะคะ เราเดินป่านี้เราเดินป่านู้นนะคะ แล้วป่านี้เราก็เพิ่งออกมานะคะ มาพักเหนื่อยมาสักครู่นี้ค่ะ ป่าสวยนะคะ แต่ไม่มีเห็ดนะคะ ได้เห็ดสองสามดอกเองค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะคะ เราหาเห็ดไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋ว เราจะไปซื้อตั๋วตกปลานะคะ บ่ายๆเราก็จะพากันตกปลานะคะ ตอนนี้พักเที่ยงก่อนนะคะ เติมพลังงานก่อนนะคะ กะว่าจะเข้าป่าหาเห็ดอีกสักสองชั่วโมงนะคะ จะได้หรือไม่ได้คอยมาลุ้นกันช่วงเย็นนะคะ มาถ่ายบรรยากาศให้ดูสวยๆค่ะ เดินจนขาลากแล้วค่ะ ไม่มีเห็ดเลยค่ะ แต่เมื่อวานก่อนเราก็ได้ตั้งครึ่งถุงนะคะ เราเข้าป่าข้างๆไอ้ที่เราพักค่ะ แต่ทางนู้นก็คนเยอะมาก ทางนู้นเห็ดเยอะและป่ารก ทางนี้ป่าสวยงามแต่ไม่มีเห็ดนะคะ เดี๋ยวเรากินอาหารเสร็จทานอาหารเสร็จแล้วก็จะกลับไปที่ป่าเก่านะคะ ที่เราเก็บเมื่อวานนี้ค่ะ เออ มานั่งพักเหนื่อยนะคะ นี่มีเก้าอี้สองตัวนะคะ <laughs> มีความสุขนะคะ ได้ออกมานอกบ้าน มาคัมปิ้ง มาหาเห็ด มาตกปลา กลับบ้านไปเดี๋ยวเราก็จะไปทำสวนอีกนะคะ Jag, jag tänker lämna ma mamma först va?
Mm. Lämna det där igen.
Take mamma ก่อน first อืม
Jag har vatten på där.
อ๋อ
Mm, det var det jag tänkte göra.
อืม ตับฝรั่งก็กินมาม่านะคะ ของชอบเพลิน <laughs> ของชอบของเขานั่นแหละ อาหารแบบเร่งด่วนจ้า ก็แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาม่ากับกาแฟนะคะ
Det är inte andra också.
Tack när vem lämnar sms?
Facebook.
เอาซะนี่จ้ะ เราขนแต่เฉพาะที่จำเป็นนะคะ ขึ้นมาที่ที่รถนะคะ เดี๋ยวเราไปที่พัก เดี๋ยวเราก็จะขนออกอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวให้คันคันแว่นตะลีเตือนวะเนาะ
Ja, det får man göra.
เดี๋ยวให้สปาเกตตี้มัน ให้เส้นมันสุกก่อน ตอนนี้ก็รับประทานดื่มกาแฟก่อนนะคะทักทักนี่จ้ากาแฟแบบเร่งด่วนค่ะ ยังไม่ทานตอนนี้นะคะ มันร้อน อันนี้กาแฟนะคะ ตีกาแฟยังไม่เสร็จนะคะไม่รู้อะไรดำๆกาแฟหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราว่ากาแฟอุ้ยร้อนทานเสร็จแล้วก็จะเก็บไปล้างที่ที่พักนะคะ ที่พักเขามีที่ทำกับข้าว มีซักผ้า มีทุกอย่างนะคะ เหมือนแบบบ้านบ้านของเราอยู่กันเลยจ้า อ่ะจะลิ้นกาแฟ อืม อร่อยไหมคะ
Ja.
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเราให้เส้นมันสุกก่อนนะคะ ค่อยทาน รับชมบรรยากาศที่นอนนะคะ สองที่นะคะ ข้างใน ฟูก มีฟูกสองชั้นนะคะ สองที่นอนจ้ะ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยค่ะโอเคจ้า จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ